นี่กำลังถอดล้อ อ่ะ เอาล้อมาเลย คันนี้ครับมาสับยางฟรีเนาะ
ครับสลับยางฟรีครับผม
ช่างอาทิตย์รถคันนี้เปลี่ยนยาง ตอนแรกเปลี่ยนจากไหนมา
จากที่ร้านจันทร์เซอร์วิส
ถูกต้องครับถ้าเปลี่ยนจากร้านจันทร์เซอร์วิสนะครับเรามีบริการสับยางฟรีกี่ครั้ง
3 รอบภายใน 2 ปี
3 รอบ นะครับ
ครับ
วันนี้เรามาสับยางแล้วทีนี้ช่างอาทิตย์ขับรถเข้ามารู้สึกเป็นไงบ้าง
มันคล้ายๆกับมันไม่ปกติมันทำไมมัน คือเขาพี่เขาขับมามองเห็นแล้ว ก็เลยเอะใจพี่มาทำอะไรครับมาสลับยางส่งล้อ
อ๋ อตามระยะ
ตามระยะ
ทีนี้ช่างอาทิตย์ได้ยินเสียงดังเนาะ
ดังแก๊ก
อ่ะมาดูครับเจ้าของรถมาดูนี่
ๆดูครับ
นี่ครับตัวนี้ครับนี่ ตัวนี้ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้เราเช็คให้ฟรีนะแล้วก็ตักเตือนให้นะครับ
ครับ
แล้วก็มาแก้ไขนะครับ คือมันหลวมเกิดจากว่า
เบา
มาเบ้ามันเสียนะครับ เราจะเปลี่ยนก็ได้หรือไม่เปลี่ยนก็ได้แล้วแต่เราเช็คให้ฟรี
ครับ
นะครับบริการฟรีดูแลให้ฟรีแล้วก็ จะได้แจ้งว่าอันตรายไหมถ้ามันดังแบบนี้ถามว่าวิ่งทางไกลได้มันก็วิ่งได้แต่ข้อเสียจะกินยางเป็นจ้ำๆนะครับ
ฮะ วิ่งได้วิ่งได้ พอมันยกมันให้ตัว
ใช่นี่แหละเขาเรียกว่าการที่เรามาสลับยางเราจะได้รู้อย่างอื่นไปด้วย
ครับผม
ถ้าไม่มีการมาสับยางเราก็จะไม่รู้นะครับ
ไม่รู้
แล้วก็ส่วนผ้าเบรกก็เหลืออยู่แค่ 40% นะครับเนี่ย
ครับผม
ผ้าเบรกบางมากเลย นี่ครับ เห็นไหมดูผ้าเบรก นี่ผ้าเบรกเหลือแต่เนื้อแล้วเนี่ยช่างโจลองเอาไปแจมาเช็คดูผ้าเบรกให้หน่อยเร็ว นะครับ <coughs> อันนี้ก็มาช่วงกี่โมงครับเนี่ย5 โมงเย็นเนาะ
5 โมงเย็น
ถ้าเกิดว่า5 โมงเย็นแล้วงานช่วงล่างเราจะไม่รับทำเบรกเราก็ไม่รับทำแต่เราเช็คดูแลให้วันไหนเราว่างค่อยมาทำนะครับ นี่แหละครับที่ว่าเหตุผลนะตั้งอาทิตย์ว่าทำไมเราถึงต้องมีการสับยางหน้าหลังให้นะครับ
ใช่ครับ
นี่นะครับนี่เราก็อยู่กับช่างอาทิตย์นะครับ รู้สึกว่าภาพมันมืดๆนะช่างอาทิตย์
ภาพระเบิด
เราต้องไปทางนี้
อ๋อเราต้องหันหน้าเข้า
นี่ อะไรมืดรู้ไหม ฝุ่น ฝ่ามืด
โอ้โห
<laughs>
ของจริงมาแล้วครับพี่น้องของจริงมาแล้ว
ฝ นจะตกครับ
ใช่ครับ
อากาศมืดๆฝนมันจะตกครับพี่น้อง
ตอนนี้มันให้ความเย็น
ครับ
ที่อื่นน่าจะตกไปแล้ว
ครับ
อากาศเย็นๆมาวันนี้
ครับ
ครับผม
แล้วรู้ไหมว่า รถคันนี้ถ้าเราไม่มีโปรโมชั่นว่าสับยางฟรี
เขาก็จะขับ
เขาใส่ยางไปแล้วเขาไม่ได้มาสับยางเนาะ
ใช่ครับ
หายไปเรื่อยๆปุ๊บกินยางหมดเลย
กินยางเพราะตอนนี้อาการมันแค่เป็นอาการเริ่มต้นที่เราตรวจเจอ
นะครับ อาการเริ่มต้น ถ้าแก้ไขวันนี้พรุ่งนี้
ว่าถ้าปล่อย ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรแล้วก็ใช้ได้ยาวแล้วยางก็จะไม่กิน
ใช่
ที่เขาบอกว่าตั้งศูนย์ไม่หายตั้งศูนย์ไม่หายก็เพราะว่า เบ้าโชคมันหลวมมันดิ้นได้
ดิ้นได้
เวลารถวิ่งมันก็จะ
แต่ไม่ FC ยังไม่ถึง10,000 โลเลยไม่เป็นไรไม่ยังไม่ถึงก็มาได้แค่6 เดือนหรืออย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน
ใช่ครับเปลี่ยนยางวันนี้ปุ๊บ6 เดือนมาสับฟรี6 เดือนสับฟรี
ครับ ครับผมทางนี้ครับ
ขอดูผ้าเบรกหน่อยเร็ว
เนี่ยครับ
นี่เราก็เช็คผ้าเบรกให้ฟรีนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ นี่ครับ โอ้ พี่เอ้ย แค่จะกินจานแล้วเนื้อผ้าเบรกครับ นี่ลูกยางออกมาเยอะเลย ก็ถามว่าวิ่งได้ไหมก็วิ่งได้สักระยะหนึ่งครับแต่อย่าวิ่งนาน
วิ่งนานวิ่งนาน
ดีแล้วครับที่เรารู้เรื่องหน้าครับ ถ้าเราไม่รู้เรื่องหน้าเดี๋ยวเอาเงินไปเที่ยวคาราโอเกะหมดเหมือนช่างจันเลย <laughs> โอ้โหผ้าเบรกมันด้านแล้วเนี่ย นี่ครับนี่เนื้อผ้าเบรกครับมันกินไม่เสมอครับ ตรงนี้เนื้อดำนี่เนื้อแดงครับ
ก็ต้อง ลักษณะนี้ต้องเจอการด้วย
เอาประกอบคืนยังไม่เปลี่ยนหรอกเพราะว่า จะปิดร้านแล้วนะครับใครจะทำช่วงแรกก็ให้มาก่อน 5 โมงเย็นเด้อ
ไม่ให้
นะครับ ลองดูสลักเบรกตายไหม สลักเบรกไม่ตายครับเนี่ยออกได้เข้าได้ออกได้เข้าได้สลักเบรกไม่ตายเพียงแค่ว่าถ้าเบรกหมดตามระยะเฉยๆนะครับ นี่แหละครับการที่มาสับยางฟรีแล้วก็ดูแลให้ฟรีนะครับ บางคนว่าโอ้ยทำฟรีมันจะดีหรือ เราก็ทำฟรีทำยังไงแล้วก็ทำให้มันเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะทำอะไรนะช่างอาทิตย์
ทำให้
ให้มันดีตลอดเวลา
ดีตลอดเราอย่าทำแบบว่า
อย่างสลับยางหน้าหลังนี้เราก็ต้องมีการถ่วงล้อให้
ใช่
โน่นโน่นโน่นถ่วงล้อไหมครับ
ครับถ่วงล้อก่อนจะถ่วงล้อเราก็เช็คก่อนว่ารถหน้ายางกินเสมอกันไหม
ครับ
หน้าหลังครับ
คือมาที่นี่แล้วมันอุ่นใจอ่ะ
ใช่ครับ
สับยางก็ฟรีถ่วงล้อก็ฟรี
ครับ
เช็คเบรกให้ฟรีเช็คช่วงล่างให้ฟรี
ฟรีครับ
วันนี้นะครับ ถ้าใครที่เปลี่ยนยางไปแล้วเนาะ
ครับ
ครบ6 เดือนอยากจะมาสับยางหน้าหลังไม่ต้องพกตังมา
ใช่ครับ
พกแต่ตัวกับหัวใจมาก็พอแล้ว
ครับผมอย่าลืมบินอย่าลืมบินใบเสร็จ
ไปเสร็จ
อย่าพี่เขาไม่ได้มีใบเสร็จมาแต่ถ่ายรูปใบเสร็จไว้
ได้เหมือนกันครับ
ตอนนั้นก็ได้เหมือนกันเราดึงออกจากข้อมูลแล้วมาทำให้
มี ลูกค้าคนหนึ่งเขาไปเปลี่ยนยางที่อื่นมา
ครับ
คือเอารถเก๋งไปเปลี่ยนยางที่อื่นรถกระบะมาเปลี่ยนยางที่นี่
ครับ
พอถึงเวลาสับยางเอารถเก๋งมาสับยางที่ร้านเรา
สลับบิน
แล้วเขา เข้าใจผิด
ครับ
เข้าใจว่ารถกระบะ รถเก๋งทำที่นี่ ที่ได้ไปทำที่อื่นมา
ครับ
แล้วมาสับยางฟรีที่นี่
ครับ
ไม่ได้นะเพราะเราค้นหาข้อมูลแล้วไม่เจอ
ครับ ไม่เจอในระบบ
ใช่ครับเพราะเขามีรถหลายคัน
ครับ
ร้านยางโอตอนนี้มันก็มีหลายที่ ถูกต้องไหมล่ะเพราะเขามีสองคัน
ใช่ ครับ
คันหนึ่งเปลี่ยนข้างนอกอีกคันหนึ่งเปลี่ยนในร้านเรา ก็เลยลืมคัน
ครับ
นั่นแหละครับ
นี่นะเป็นเลิกที่ดีที่พี่เข้า มาสลับยาง มาเลยตรวจเจอ
ครับ
ก็เบรกก็อย่างว่าแหละภายในสิ้นเดือนนี้เปลี่ยนใหม่
แล้วก็มีอีกคันหนึ่ง เมื่อนี่น้ำมันเครื่องนี่มันลอยอยู่ไหมเนี่ยน้ำมันเครื่องหยดไปโน่น
อ่าฮะ
เล่าให้ฟังนะมันเป็นอย่างนี้ช่างอาทิตย์ ลูกค้า เขาไปเปลี่ยนยางที่อื่น
ครับ
ถึงเวลาสับยางเขาไม่ได้ไปสลับเขาใช้อย่างเดียวปรากฏว่า น้ำมันเครื่องก็รั่วปะเก็นก็ซึมช่วงล่างก็หลวมเบรกก็ดังไม่มีใครดูแลให้เขา
ยางก็กิน อ่าฮะ
เพราะว่าเขาไปเปลี่ยนยางมาแล้วก็แล้วกัน จนรถเกิดอาการเครื่องแบบสถานแบบดัง
อ๋อที่บอกว่าเติมมา2
คันเมื่อกี้
ลิตรเหลือแค่นี้
ใช่
อ๋อ
คันนั้นแหละ
โอเคที่น้ำมันหยด
ใช่แล้วทีนี้ก็เลยเช็ครายการซ่อม
อ่าฮะ
หนึ่ง ชาร์ปละลาย
ว้าว
ต้องผ่าเครื่องใหม่ หมดเงินไปเป็นหมื่น
น่าจะไม่ต่ำกว่าหมื่นแน่นอนอ่ะถ้าละลาย
นี่แหละเขาเรียกว่าขาดการดูแลตั้งแต่ต้น เหตุ
ใช่
นึกออกไหม
อย่างน้อยนึง เรามาเช็คเนี่ยเราเห็นน้ำมันหยดเราจะบอกอาการแล้วพี่น้ำมันพี่หยดมันรั่วนะมันจะเป็นการติงกันก่อนที่จะ เกิดเหตุ
ใช่ครับ
ดีกว่าไม่มีคนมาบอกเรา
ใช่เพราะว่าช่างดูแป๊บเดียวก็รู้
นะฮะ ครับ
ขับเข้ามาแป๊บเดียวก็รู้
ใช่ครับ
นะครับเพราะว่าหลายท่านมีรถแต่ไม่ได้ว่าเก่งเรื่องรถนะ
อืม
เพราะว่างานประจำที่เขาทำอยู่อาจจะเป็นงานอย่างอื่น
ใช่เขาอาจจะเก่งเฉพาะด้าน
แต่รถก็คือเป็นยานพาหนะพาไปทำงาน
ใช่
เพราะฉะนั้น ดีแล้วที่ได้มาที่นี่สับยางฟรีที่นี่
ครับผม ครับ
ให้เราดูแลให้นะครับ
ใช่ครับ ครับ ตอนนี้ก็ บรรยากาศกำลังมืดฟ้ามัวดินมาแล้วครับพี่น้องอึมครึมมาเลย
ครับผม แล้วก็วันพรุ่งนี้ตั้งรับลูกค้าไว้80คัน งานช่วงล่างเราก็รับ
รับ
วัน
วันอาทิตย์เราก็ตั้งไว้85 คัน
85 คัน
เราก็รับไว้
โอเคทับวันเสาร์เลยเหรอ
เกครับวันเสาร์แล้วแต่ FC จะมาแบ่งกันมาแยกกันมาแล้วกันวันเสาร์อาทิตย์ใครมาก่อนได้ก่อน
ครับ ครับ
ทุกวันที่มาเราพร้อมบริการทุกวัน
ใช่แล้ววันอาทิตย์ช่างเราไม่มีคนหยุดมาทำงานกันครบทุก
ไม่มีหยุด คน
คน
ใช่
นะครับ
แล้วจะมีทีมงานเสริมมาด้วย
ใช่
นะครับ
ทีมงานเสือก็มีช่างขวากับช่างโบยคนสองคน
คนที่เขา ช่างโมใช่เป็นช่างที่ ผ่านการทำงานมาเรียบร้อยแล้วแหละ
ใช่ครับ
เป็นทีมงานผมนะครับ
โอเคขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณเจอกันพรุ่งนี้วันเสาร์อาทิตย์ครับ
เจอกันมื้อเดียวปะ
ได้มื้ออื่นก็ได้
แล้วมือเฮือล่ะ
มื้ออื่นก็ได้อย่ามาลืมมาเปลี่ยน อะไรนะ มอนเตอร์
อ๋อโอเค
เอทีมาแล้ววันนี้มาแล้ว